ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ สิบเอ็ดโมงเช้าโดยประมาณนะครับ กับบริษัทหลักทรัพย์ไอราจำกัดมหาชน ที่จะทำการไลฟ์สดนะครับ ผ่าน Facebook Live นะครับ Facebook Live ซึ่งทางท่านผู้ชมสามารถส่งคำถามหุ้นรายตัวนะครับ เข้ามาได้นะครับคำถามเกี่ยวกับการลงทุนนะครับ ในในส่วนของเพจของไอรากับใน Facebook ก็ได้เลยโดยตรงนะครับ เราจะทำการตอบให้ก่อน แล้วก็เพจพันธมิตรเราก็คือ Money Station อันนั้นก็ส่งคำถามได้เหมือนกัน นะครับ แล้วก็รีบๆส่งนะครับ เพราะว่าชอบเอ่อมันชอบมาตอนท้ายๆซึ่งจะตอบตอบไม่ทันนะตอนนั้น นะครับ เราจะตอบถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ ผมจะตอบ สิบเอ็ดโมงครึ่ง นะครับตลาดรวม ก็ ชัดเจนว่าเราเราเป็นขาลงนะครับ เป็นขาลงในลักษณะ sideway down ลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตอน short term เนี่ย ก็รอลุ้นการ rebound นะครับ ในส่วนของ ที่อาการหนักสุดเลยนะครับ คือคือเป็นในตัวของกลุ่มแบงค์ ครับเดี๋ยวให้ดู กราฟนิดหนึ่ง นะครับ เห็นว่าเราเป็นขาลงนะครับ แล้วก็เส้น ค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า วันเริ่มทำงานเป็นตัวร้ายแล้วนะครับ จะคอยกดดัชนีลงไปเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่ดัชนีเองก็ฟอร์มตัวอยู่พร้อมจะ rebound ตรงนี้ที่บริเวณแนวรับ นะครับ บริเวณแนวรับตรงนี้นะครับ ประมาณพัน พันหกร้อย พันสองร้อยหกสิบนะครับ แล้วก็ถ้า rebound เนี่ย ก็อาจจะได้ถึงพันสองร้อยเก้าสิบกว่านิดหนึ่งประมาณบริเวณนั้น นะครับ ภาพรวมๆก็ ที่น่าเป็นห่วงก็คือกลุ่มแบงก์ กลุ่มแบงก์ ที่ ทยอยทำ new low ลงมานะครับ ครับ ก็เป็นเรื่องของกังวลในเรื่องของ สิ้นสุด ทางเลื่อน ของมาตรการทางแบงก์ชาติในสิ้นเดือนนี้นะครับ เพราะว่า จะกลับมาลงบัญชีเป็นปกตินะครับ แล้วก็นี่ หนี้ทั้งก้อนเลยที่จะมีปัญหามีอยู่ประมาณเจ็ดล้านล้าน นะครับซึ่งก็ประมาณสองเท่าของ จี ดี พี ของของงบประมาณ นะครับงบประมาณอยู่แค่หก สามล้านกว่าๆเองนะครับก็เป็นอะไรที่ หลายคนยังกังวลวิตกกันอยู่พอสมควรในเรื่องของการตรวจสอบคอร์รัปชันอะไรตรงนั้นน่ะไม่ได้ซีเรียสนะครับมัน ไม่เงินนิดเดียวเองไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่า K-Bank นะครับซึ่งเป็นเจ้าแห่ง เอส เอ็ม อี เขาทำ New Low ไปแล้วนะครับน่าเป็นห่วง อย่างยิ่ง นะครับ ถูกแล้วถูกอีกนะครับ เนี่ยหลุด New Low ไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ K-Bank Book Value per share ก็คือ Book Value ต่อหุ้นนะครับก็คือจริงๆเราทางนัก นักบัญชี Conservative เนี่ยเราจะเรียกว่ามันเป็น floor price ก็คือมูลค่าที่แท้จริงอย่างหนึ่งก็คือ book value นะครับซึ่งมัน มัน มันก็สามารถต่ำกว่า book value ได้ถ้าว่าตลาดมองไปในอนาคตว่ามันจะมีขาดทุนเพิ่มขึ้น ก็เลยให้ discount นะครับส่งผลให้ ตอนนี้ book value อยู่แค่ ศูนย์จุดสี่ เองนะครับ ศูนย์จุดสี่ ไม่ถึงไม่ไม่ถึง ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า คืออะไรสมมติว่ามี book value อยู่ สิบ บาทตอนนี้ K-Bank เนี่ย เล่นกันอยู่ สี่ บาทกว่า ในแง่ของของ per book นะครับ แสดงว่าตลาดมัน วิตกกังวลอย่างหนักก็เลย discount ให้ลงมาอย่างหนักเลยนะครับ ก็ที่เรียนให้ทราบมาตั้งแต่ต้นปีนะครับว่า มันถูกนะครับแต่มันก็ไม่ใช่ทำให้ของการที่จะซื้อหุ้นกลุ่มแบงค์ นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่จะกดดัชนีลงไป นะครับในตัวของแบงก์เองมี new low แบบ แต่ short term ก็ยังลุ้นให้ให้มี rebound นะครับ short term ก็ยังลุ้นให้มี rebound ก็ลุ้นให้มี rebound อยู่นะครับก็ ให้เบรก เริ่มดีขึ้นนะครับ อ๋อแนวต้านมันอยู่หนึ่งสองเจ็ดสามนะครับ ให้เบรกหนึ่งสองเจ็ดสามได้เนี่ยก็จะเป็นสัญญาณ rebound นะครับ ย่อยลงมาหน่อยหนึ่ง ก็ oversold นะ กองกองเตรียม rebound แล้วนะครับสำหรับตลาดรวม โอเค นอกนั้นก็ น้ำมันก็ยังไม่สามารถเปลี่ยน ราคาน้ำมันเบนซ์ก็ไม่ไม่ค่อยดีนะครับ rebound ขึ้นมาแต่ก็ยัง กดดันให้เป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะ ราคาทองก็ยังคง sideway อยู่ ต่อไปนะครับ ก็ต้องระวังนะครับเหลืออีกใกล้ปิดซีรีส์แล้วนะครับในเดือน สิ้นเดือนนี้นะครับ ครับเชิญส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ คงตอบให้ทีละ ค่อยๆตอบนะครับแล้วเราจะค่อยบทกลับมาใหม่ทีหนึ่ง นะครับ ถุงมือยาง วันนี้ก็มีสัญญาณซื้อเกิดขึ้นนะครับสำหรับ ตัวถุงมือยาง ก็แนวต้านก็อยู่ข้างบนนะครับอยู่เจ็ดสิบห้าบาทแล้วอีกทีหนึ่งก็ แปดสิบเอ็ดบาท นะครับก็แกว่งอยู่ในกรอบนี้นะครับ เพราะงบยังสวยงามมากนะครับสำหรับตัวถุงมือยาง ครับสวัสดีครับคุณสาคร แล้วก็อีชินะครับถามมาหลายคน นะครับคุณอัญชลีด้วยนะครับ ไปต่อไหม ไปต่อนะครับก็พัก พักแล้วก็เห็นบอกว่า สินค้าตัวใหม่ ได้รับผลตอบ ตอบรับดีมากนะครับ ในแง่ตัวนี้ก็เลยเป็นเป็น buy signal ขึ้นมา แล้วก็เป็นการพัก ก็ถัดไปก็คง คงได้ถึง สิบสาม สิบสี่ บาทเลยนะครับสำหรับอีนะครับ ปูนใหญ่นะครับ หลุดแล้วหลุดอีกนะครับปูนใหญ่ ก็คง ตัวนี้ก็อยู่แนวรับ แนวรับที่หนึ่ง ถัดไปที่ก็ แนวรับรู้อยู่ตรงนี้นะครับสามร้อยสามสิบ สามร้อยยี่สิบแปด แล้วก็อีกที่หนึ่งก็สามร้อยสิบสองเลยนะครับ สำหรับปูนใหญ่เนี่ยเป็นทิศทางขาลง นะครับ แบงค์พูดไปแล้วนะครับว่ามันไม่ ไม่ดีนะครับ แบมนะครับ คุณวันชัย ว่า ลงกับเขาด้วยครับ ครับเพราะผมลงไปเริ่มข้างล่างมันใหม่ทีนึงนะครับแบม แถวประมาณเจ็ดบาทห้าสิบ เป็นสัญญาณขายนะครับ อินทัช ก็ไม่มีอะไรครับไซด์เวย์ แข็งแรงไม่สนใจตลาดเลยนะครับ ซี เค พี ซี เค พี ก็เริ่มเริ่มทรงตัวเป็นไซด์เวย์นะครับ ตรงนี้ก็ยังแนะนำขายนะครับเพราะว่า มันมันติดโซนบนแล้วไม่จำเป็นต้องชนนะครับก็ถือว่าเข้าใกล้โซนส่วนแนวรับก็รอข้างล่างอยู่นะครับประมาณห้าบาทสามสิบ ห้าบาทสี่สิบ นะครับ ซี เค พี เรามาตอบทาง Money Station นะครับ คุณพัฒพรนะครับ J มา เจ เอ็ม ที เจ เอ็ม ที ก็ เด้งมาให้ขายนะจบแล้วนะครับ ก็โดยรวมก็ยังไม่ค่อยดีนะครับ ก็ rebound ถือว่า rebound จบแล้วนะยืนหลายวัน นะครับซิงเกิล อืม ก็ไม่ ถึงจุดนี้พื้นฐานเขาก็บอกว่าไม่ไม่เลยเลยราคาเลยพื้นฐานไปแล้ว นะครับแต่ตอนปีแล้วเนี่ยตอนแถวสามบาทสี่บาทเนี่ยโอเค ทีม เอ่อ fundamental ของ research ของไอร่าเราเชียร์ซื้อหนักมากนะครับตรงนี้ก็แนะนำว่า full fully value ไปแล้วนะครับกราฟเองก็เหมือนกันไม่ไม่ไม่เป็นขาขึ้นแล้วนะครับ ครับคุณพัฒพรครับสวัสดีครับ คุณอะไร คุณกาลัด สวัสดีครับสวัสดีครับ น้องเมย์นะครับซีคาราบาวกรุ๊ป ก็ยัง ยังถือว่าเป็น rebound short term นะครับแล้วก็ยังอยู่ภายใต้อิทธิพลของสัญญาณขายอยู่ของ ตัวคาราบาวนะครับ รูปนี้ เพราะนั้นจังหวะนี้คือการเด้งขึ้นมาให้ขายเลยนะครับ ยังคงมอง target อยู่ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับอันนี้ถือว่า ไม่ได้ถอยมารับนะครับถอยมาทับนะครับ L G U เนี่ยผลของการเพิ่มทุน ทำตลาดวายเลย รวมถึงตัวเขาเองนะครับแต่ราคายังยัง ยังไม่นิ่งนะผมว่ามัน ตราบใดฝรั่งไม่กลับมาซื้อกลุ่มนี้ก็ ไม่มีเจ้าภาพนะครับถ้ายืนสามสิบไม่ได้เนี่ยก็ลงไปยี่สิบเจ็ด ห้าสิบเลยนะครับสำหรับเขา เอส ไอ เอส ดี อืม ยืนนานไปแล้วไม่ควรจะ พักมาหลายวันเกิน หลังจากมีแท่งเขียว ก็เป็นสัญญาณซื้อนะครับสำหรับตัวตัว โรงเรียนเนี่ยนะครับแล้วก็ target น่าจะพักเสร็จ target ก็อยู่ประมาณเก้าบาทห้าสิบ นะครับ เชิดชัย เค เค พี นะครับ ทรงเดียวกันนะกลุ่มครับอยู่ในกลุ่มแบงค์ด้วย ไม่รอดนะครับมาดูไม่ดีเลย นะครับ วัตตูม ซี บี โอ หืม เรียวเทคนิคมันมีสัญญาณซื้อนะใหญ่ด้วย โอ้สัญญาณซื้อเกือบสี่สิบบาทเลยนะครับ เกิดอะไรขึ้น ไฮเดิมเลยสถานนู้นเลยนะครับ ก็น่าซื้อนะครับ เพิ่งจะเจอตัวแรกที่น่าซื้อ คุณปัตพรครับสวัสดีครับ สวัสดี เอส เอ็ม ที เนี่ย ไอตัวนี้เนี่ยมันดีเป็น case study ให้ดูนะครับ ก็เป็นหุ้น เทคโนโลยี วิ่งตามเทคโนโลยีจริงๆนะครับสำหรับตัว เอส เอ็ม ที ต้องคอยอัปเดตผลิตภัณฑ์เขาบ่อยๆนะครับ นะครับแต่รอบที่แล้ว คือเขาจะมีเป็นช่วงขาขึ้นขาลงแล้วแต่ timing เลยนะครับสำหรับ เอส เอ็ม ที เนี่ย มีรอบหนึ่งที่เขาทำหน้ากากให้กับ เขาเรียกอะไรมือถือสมัยนู้นนะครับ โอ้วิ่งแหลกแล้วพอ trend trend มันเปลี่ยน ก็เปลี่ยนตามตอนนี้เทรนมันเป็นขาขึ้นอีกแล้วนะครับก็โอเค แต่ก็ต้องไปเช็คดูว่า ก็ let profit run นะครับแล้วก็ยึดเส้นยี่สิบห้าวันเป็นหลักเนี่ยนะครับแล้วมันนี่มันห่างไปเยอะอาจจะทยอยทำกำไรแล้วก็มาเราซื้อคืน นะครับเพราะแนวรับตัวนี้อยู่ประมาณสองบาทหกสิบ สองบาทเจ็ดสิบ เดี๋ยวก็ลงมาหากันนะครับแล้วก็ขึ้นต่อ นะครับ คุณสมพร เอส พี อาร์ ซี เจีย โอเคติดหุ้นอยู่ตอนนี้เราจะทำยังไงเพราะว่าเรารู้แล้วว่ามันเป็นขาลงแล้วมันกำลังจะลงต่อเพราะนั้นเราต้องมาทำการ cost management บริหารต้นทุนของเราแล้ว นะครับไม่จำเป็นต้องเติมเงินเข้าไปนะครับเอาเราหุ้นที่เรามีอยู่เนี่ยขายออกไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปรอซื้อคืน แถวบริเวณ ก็ไม่ค่อยทันแล้วนะมันลงมาเร็วแล้ว จริงๆมันหลุดตั้งแต่ตอนหกบาทยี่สิบแล้ว target มันคือห้าบาทนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับหรือจะไปรอ ซื้อข้างล่างก็ได้นะครับแถว อันนี้มันลงกันเนาะ ลงกันมันมันขึ้นขึ้นลงลงนะครับเดี๋ยวก็ไปรอแถวแถวห้าบาทซื้อเพิ่มก็ได้นะครับ ว่าถามเยอะมาก แป๊บนึงนะครับ คุณนิสิตสวัสดีครับคุณพัน เจนนันท์ จี พี เอส ซี อืมโรงไฟฟ้าก็เป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็หวังว่าจะยืนตรงนี้ได้นะถ้าหลุดหกสิบนี่เราอีกระลอกใหญ่เลยนะครับ นะครับ อาร์ บี เอฟ เฮ้อ sideway กลุ่มอาหารวันนี้มาอีกแล้วนะเอเชียนก็เริ่มมาอีกแล้วดูจักดูจัก นะครับก็ sideway นะครับแนวต้านก็อยู่ข้างบน สิบบาทใกล้ๆสิบบาทห้าสิบนะครับเอเชียน ก็ลุกลุกลุกกลุ่มอาหารก็เริ่มมาอีกรอบหนึ่ง นี่ก็รอรอเบรกชนแล้วชนอีก สองบาทซื้อตรงนี้ขายสิบสองบาทยังเล่นได้รอบหนึ่งเลยนะ เอเชียน บี ดี เอ็ม เอส นะครับ อืมไม่ยอมเล่น ข่าวที่เปิดประเทศให้มารักษาพยาบาล ก็ยังไม่ยอมเล่นนะครับ บี ดี เอ็ม เอส อืม ก็ยังไม่น่าสนใจเลย นะครับ จี พี เอส ซี P เอส พี ซี จี งง เอส พี ซี จี อืม คุณอะไรเนี่ยจำไม่ได้ละ ก็ถ้าเธอเป็นเป็น เป็น positive นะครับมีแรงซื้อเข้ามานะครับแนวต้านก็อยู่ข้างบนสิบหก สิบบาทแปด สิบแปดบาทหกสิบ นะครับอีกที่หนึ่งก็ประมาณสิบเก้าบาทสี่สิบก็เหมาะสำหรับเล่นสั้นนะครับปตท.ก็ตรงๆนะครับเป็นไซด์เวย์ มีแต่ที่น่าเป็นห่วงก็จะเป็นพวกปิโตรปตท จี ซี พวกนั้นก็มีสัญญาณขายนะครับ สวัสดีครับคุณดุสิตแฟนพันธุ์แท้เลยนะครับปตท.ก็จะ sideway นะครับ ไม่ซีเรียสแต่ตัวที่หลุดกรอบ sideway เนี่ย ก็จะเป็น จี ซี นะครับปตท จี ซี หลุดเรียบร้อยเป็นสัญญาณขายนะครับ มาดู มด Active กัน หืม วันนี้พวกเราเดินเรือมากันมาครบเลยนะครับ อืม เออกลุ่มนี้ก็สวยนะสวัสดิ์ เอ็ม ซี ซี เนี่ย อืมสวยงามเลยนะครับสวัสดิ์เจอแล้วสำหรับคนอยากหาหุ้นเล่นสั้นวันนี้ แนะนำซื้อสวัสดิ์เลยนะครับ target น่าจะอยู่ประมาณห้าสิบห้าบาท นะครับ โอเคน่าจะตอบคำถามครบ คุณพัฒมน บ้านปูนะครับ อืม ต้องมีอะไรดีครับ ถึงกลับมายืนเหนือยี่สิบห้าวันได้ ทำให้แนวโน้มระยะกลางเข้าสู่ขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งสำหรับบ้านปู ก็ ก็ต้องไปดู target อยู่ประมาณ หกบาทเจ็ดสิบนะครับสำหรับหกบาทหกสิบบริเวณนั้น นะครับสวยงามนะครับบ้านบ้านปูไม่รู้เหมือนกันว่า พื้นฐานอะไรเปลี่ยน แล้วก็สิริ เอา หลุดทุกแนวรับ ก็คงคงค่อยๆซึมลงไปนะครับ แนวรับก็คงไปหาโลเดิมหกสิบ ห้าสิบห้าตังค์บริเวณนั้น โอเควันนี้ก็ตอบครบทุกคำถามแล้วนะครับ แล้วยังไงก็เดี๋ยว เจอกันอีกทีวันศุกร์นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง นะครับโอเคแค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ บอกคุณลงเงียบ ยืน